มาครับมาดู detail นาฬิกากันนะครับสำหรับ Pagani Design เรือนแรกของช่องเรานะครับ
ทำไมต้องทำเสียงลง
เดี๋ยวเรามาดู detail ของตัวกล่องกันก่อนนะครับ เฝ้าดูแบรนด์นี้มานานโคตรๆเลยนะฮะจนตัดสินใจไปหามารีวิวจนได้นะครับ ก็ detail กล่องก็จะเป็นแบบ กระดาษนั่นแหละ แต่ว่าจะมีผิวที่มีความเป็นออกแบบเหมือนหนังๆอ่ะ
feel เหมือนมันจะดูจับไปแล้วรู้สึก
รู้สึกแพง
เออมันเขาเรียกว่าอะไรนะมันเหมือนมันเคลือบอะไรไม่รู้อะมันจะลื่นๆอะลื่นๆนุ่ม
รู้สึกแพง เราจะรู้สึกแพงๆหน่อยนะครับโลโก้เป็นโลโก้สีทองนะครับผม ประมาณนี้ นะครับตัวกล่องสำหรับโมเดลตัว1617เท่าที่ผมไปหาข้อมูลมา มันดูธรรมดามากแต่ถ้าเป็นพวกตัวที่เป็น ที่มันไปเอาทรงแบบ diver นะครับทรงพวกทูน่าพวกอะไรมากล่องมันจะแบบอลังการงานสร้างมากซึ่งเดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะไปหามาให้ได้นะครับ กล่องก็แบบนี้เลยนะครับตรงนี้ก็จะมีความเป็นเนี่ย
ๆกำมะหยี่
มันไม่ใช่กำมะหยี่มันเป็นกระดาษ
อ๋อ
ลายแบบ ลายเหมือนหนังอ่ะ
นุ่ม
นุ่มๆหน่อยนะครับแล้วก็มีผ้าผืนหนึ่งนะครับ ซึ่งให้มาทุกยี่ห้อนะครับที่เป็นแบรนด์จีนนะครับ ย้ำนะครับนี่คือนาฬิกา homemade นะครับที่เป็นระดับ top แล้วนะครับคือระดับที่เป็นหัวแล้วหัวจ่ายเขาเรียกหัวระดับหัวจ่าย
อืม
เป็น top แล้วก็ในกล่องก็จะมี tag นะครับ
ดูดีจัง
นะครับมี tag มีอันนี้สายที่ผมตัดมาแล้วนะฮะผมตัดเองนะครับ มี warranty คู่มือก็จะเป็นกระดาษแบบเดียวกับตัวนี้เลยนี่แบบเดียวกันเลย detail เดียวกันนะครับ มันคล้ายๆกระดาษสานะ ก็เป็นคู่มือน้อยๆไม่มีอะไรมาก ไม่ต้องสนใจนะฮะแล้วก็จะมี warranty card เบนย่า เดี๋ยวก่อนนะกูเข้าใจอะไรผิดวะเนี่ย ของเบนย่าเหรอผมก็มีนาฬิกาเบนย่าอยู่นะครับ ก็เป็นนาฬิกาที่ดีมากๆยี่ห้อหนึ่งนะที่เป็นจากแบรนด์ทางเนี่ยเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวเอามารีวิว ประมาณนี้สำหรับในกล่องที่เขามีให้มานะคราวนี้เรามาลงที่ตัวนาฬิกาแล้วนะครับต้องบอกก่อนว่านาฬิกา homemade ที่ผมบอกว่ามันเป็นแบบตัว top เนี่ยมันคือ ตัว homemade ระดับสูงนั่นเองนะครับระดับที่ว่าทำนาฬิกาเกรดระดับเดียวกับนาฬิกาแบรนด์ชั้นนำที่เป็นพวกประเภทหลักหมื่นนะครับหลักหมื่นหลัก 8-9 พันขึ้นไปอะไรเงี้ยโดยเอาสเปคเขามาใส่หมดเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับมันคือรุ่น PD 1617 1617 นะครับเป็นตัว Limited Edition นะฮะทำออกมา 1,000 เรือนทั่วโลกนะครับ เรือนนี้เป็นเรือนที่ 959 นะครับจาก 1,000 นะครับผม ก็รุ่นนี้เป็นรุ่น limited ที่ณปัจจุบันถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่หายากไปแล้วนะครับเขาเรียกกันว่าดาบแดงรุ่นดาบแดงนะ ก็หายากไปแล้วนะฮะ ตัว case size นะครับตัว case size จะอยู่ที่ 43 มิลลิเมตรนะครับ case size 43 มิลลิเมตรก็จะเป็นไซส์แบบ เต็มๆหน่อยนะฮะ แล้วก็ความหนาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 14.3 มิลลิเมตรนะฮะครับ อะไรไม่รู้นะฮะ ตัววัสดุตัวเรือนนะครับเป็น stainless steel นะครับเป็นสแตนเลสนะฮะทั้งตัวนะฮะสายดีมากเลยชอบสายนะครับรู้สึกว่าสายมันจะเป็นสแตนเลส 316L นะฮะ เป็น 316L นะฮะทั้งตัวเลยนะครับก็ด้วยความที่เขาเป็นเกรดระดับสูงนะจะเอาสายพับสายแบบบางๆมาใส่ให้น่าจะไม่ไหวนะครับเพราะว่าเครื่องค่อนข้างจะมีน้ำหนักมากนะครับผม ตัวเคสเป็นเท่านี้ฮะตัวเครื่องนะครับตัวเครื่องมันเป็นเครื่อง automatic ของ Seiko เองนี่แหละนะฮะรหัสรู้สึกจะเป็น NH35A บางอาจจะขึ้นซับตรงนี้ไว้ให้ด้วยนะฮะและสลับตัว mechanic ของเขานะฮะเป็นระบบ auto นะครับ เม็ดมะยมเป็นมะยมขันเกลียวนะครับขึ้นลานมือข้างบนนะครับ ขึ้นลานมือข้างบน สิ่งที่แตกต่างจากนาฬิกาจีนนะฮะคือตอนขึ้นลานนี่แหละ นาฬิกาที่เป็นไอ้เครื่อง auto ระดับแบบดีๆหน่อยเนี่ยขึ้นจะนิ่มมากเสียงจะเงียบเลย เงียบป่ะ
อืมแทบไม่ได้ยิน
แล้วเดี๋ยวผมเทียบกับนาฬิกา auto เครื่องจีนเสียงมันผิดกันเลยครับ
อือหือ
<laughs> โคตรโหดเลยเนี่ยมันคือความแตกต่างอะเสียงมันจะแบบ อย่างนั้นอะนะก็ตามราคาเลยนะครับ detail ด้านในก็จะเป็นหน้าปัดสีแดงนะฮะตัดสินใจจับเรือนนี้มาเพราะตัวเองไม่เคยมีนาฬิกา หน้าปัดสีแดงกับเขาเลยนะฮะตัวขอบ bezel นะฮะก็จะหมุนได้ ขอบ bezel ก็ นะฮะ เสียง รู้สึกมั่นคงแข็งแรงนะฮะตัวขอบ bezel ตัวนี้เป็นเซรามิกนะฮะ ก็จะเป็นเซรามิกแล้วนะครับผม กระจกก็เป็นกระจก sapphire crystal นะฮะแล้วก็เคลือบสารตัดแสงสะท้อนมาด้วยนะฮะก็จะเป็นออกแบบมีความเป็นสีฟ้าหน่อย นะ แล้วก็จะมีตัว lumibright นะครับหรือว่า lume พรายน้ำนั่นเองนะฮะซึ่ง lume พรายน้ำรุ่นนี้ก็สว่างครับสว่าง
เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู
เดี๋ยวขึ้นรูปไปให้ดูแล้วกันเดี๋ยวผมจะถ่ายตอนคืนไปให้ดูนะ นี่คือเม็ดมะยมเขาจะมี โลโก้ของเขานะแต่กล้องผมมันไม่โฟกัสนะครับ ประมาณนี้นะฮะจะมีโลโก้นะครับก็เป็นขันเกลียวอย่างที่บอกนะฮะเป็นขันเกลียว นะครับดึงออกมาก็ตั้งเวลานะครับน้ำหนักของตัวเรือนอยู่ที่ประมาณ179กรัมนะฮะถือว่ามีน้ำหนักพอสมควรด้วยความที่ ทั้งตัวเรือนและตัวสายเนี่ยมันเป็นวัสดุสแตนเลสตันๆเลยนะฮะ คือเรือนนี้ซื้อไปนะครับสำหรับใครที่ชอบสายสแตนเลสนะซื้อไปไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลยตัดสายใส่อย่างเดียว ครับตัวสายให้มาค่อนข้างยาวมากด้วยนะฮะคนข้อมือใหญ่ก็สามารถใส่ได้สบายเลย อันนี้ผมตัดออกไปเนี่ย4ข้อนะฮะตัดไป4ข้อนะ แล้วก็จะมีโลโก้พากานิตรงนี้นะฮะ คืออย่างว่าแหละนาฬิกายุคปัจจุบันเทคโนโลยีมันแบบ มันไปไกลนะฮะ มันไกลแล้วนะครับแล้วก็ด้วยมาตรฐานราคาเท่านี้มันก็จะต้อง ได้แบบนี้นะครับมีความแข็งแรงมีความแข็ง ให้ตัวได้ดีนะฮะแล้วก็ งานขัดก็ เอาเรื่อง ซื้อไป ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเลยจริงๆตัดสายใส่อย่างเดียวสำหรับใครที่ชอบสายสแตนเลสนะ นี่คือด้านหลัง ด้านหลังเป็นฝาเกลียวนะครับผมก็เป็นฝาเกลียวนะเป็นนาฬิกา diver สำหรับดำน้ำนะครับ แสงมันจะหมดเว้ยมันเริ่มครึมนะ เป็นนาฬิกา diver นะครับกันน้ำ100 เมตรครับเรื่องนี้กันน้ำ100 เมตรนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นข้อให้ดูเลย ขึ้นข้อก็จะได้ประมาณนี้นะครับตัวผมเองนะครับมีขนาดข้อมืออยู่ที่7 นิ้วนะฮะเซนติเมตรจำไม่ได้นะครับเดี๋ยวขึ้นตัวเลขไว้ให้แล้วกันนะฮะก็จะได้ feeling ประมาณนี้ นะครับที่ไม่โฟกัสนะครับ จะได้ feeling ประมาณนี้นะฮะ ตัวเคสนะครับเขาก็จะมีการขัดมาเป็น2 detail นะฮะก็คือจะบัดตรงด้านบนมานะครับเพื่อให้เข้ากับสายครับส่วนตัวสายนะครับเขาจะเป็นบัดด้านมาทั้งตัวนะฮะส่วนขอบข้างจะทำอาจจะเป็นการแบบเป็นเงานะฮะตัว bezel ขอบก็จะเป็นเงานะฮะซึ่งมันเป็นวิธีการบัด ลวดลายของงานที่ผมชอบมากๆเลยนะฮะซึ่งนาฬิกาหลายๆรุ่นปัจจุบันเนี้ย ที่ใช้วัสดุที่เป็นสแตนเลสกับเขาแล้วเนี่ย ถ้าบัดได้อย่างนี้ทุกเรือนมันจะดีนะครับมันทำให้นาฬิกาดูแพงมากขึ้นเยอะเลยนะฮะเกิดเหลี่ยมสันที่มันน่าสัมผัสนะฮะแล้วเท่าที่ผมจับรูปคำเขาดูเนี่ย งานขายเขาดีมากพรีเมียมมากๆเลยนะฮะยิ่งถ้าเราเทียบกับราคาค่าตัวเขา มันไม่แพงเลยอะ ราคาค่าตัวราคาเท่านี้มันไปซื้อนาฬิกาแบรนด์ชั้นนำยังเป็นเครื่องควอตซ์อยู่เลยด้วยซ้ำนะครับ สำหรับราคาค่าตัวของเขานะฮะต้องบอกอย่างนี้ครับนาฬิกา Pagani Design โดยเฉพาะโมเดล PD 1617 นะครับมันจะมีโมเดลหลายตัวมากนะฮะแล้วมันจะมีทั้งที่เป็นโมเดลตัวเล็กและตัวใหญ่นะฮะซึ่งตัวเล็กมันก็จะสเปคต่ำลงมากว่าตัวที่เอามารีวิวนะครับตัวนี้จะเป็นตัวที่เป็น diver นะครับตัวใหญ่นะฮะ ก็จะมีราคาที่สูงขึ้นมากว่านะฮะแล้วก็ โดยเฉพาะตัวนี้ที่มันกลายเป็นแบบว่าหายากแล้วนะฮะราคาที่มันเป็นราคานิ่งๆเนี่ยมันเลยหาไม่ได้เลยหมายถึงว่าผมไม่รู้จะบอกว่าเท่าไหร่นะฮะแต่เรือนเนี้ยผมได้มาอยู่เรทประมาณ 3,000 นะครับ 3,000 เท่านั้นนะฮะ เคยเจอถูกกว่านี้ด้วยครับ เคยเจอร้านหนึ่งเขาขายอยู่ 2,500 ครับแต่ผมทักไปเขาไม่ตอบนะฮะผมก็เลยมาได้ราคาได้ที่เท่านี้นะฮะคือ 3,000 นะฮะก็ต้องขอบคุณ เจ้าของร้านด้วยนะครับคือเขาปล่อยต่อให้เรานะเขาไม่ใช่เป็นร้านขายนาฬิกาด้วยนะฮะที่ปล่อยเรือนนี้มาให้เรานะครับ ได้เอามารีวิวให้ทุกคนได้ดูกัน นั่นเองนะ ก็การที่ผมได้เข้ามาเล่น Pagani เรือนแรกบอกไว้ตรงนี้เลยฮะว่าเดี๋ยวมันจะตามมาอีกเยอะครับเพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ คุ้มค่ากับราคาที่สุดแล้ว ในสายนาฬิกา homemade นะครับ เดี๋ยวรอชมกันแล้วกันนะฮะ สวยจริงสวยสวยสวย ยังไงก็ ถ้าชอบนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะ เดี๋ยวจะมีนาฬิกามาให้ชมแล้วก็กดไลค์เข้าไปชวนเข้าไปดูคลิปวิดีโออื่นๆในช่องของเราด้วยนะฮะเรามีหลายคอนเทนต์มากๆนะฮะตอนนี้ก็พยายามจะกลับมาทำแล้วนะครับยังไงฝากด้วยครับขอบคุณครับ